เราหยุดความคิดได้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่ได้ ความคิดเป็นธรรมชาติของจิตก็คือเป็นกระแส กระแสก็คือเหมือนกับกระแสน้ำอะครับเขาไหลไปธรรมชาติของความคิดเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลา ถามว่าเราหยุดได้ไหมคำถามที่ดีกว่านั้นก็คือว่า แล้วเราจะหยุดทำไม เราไม่จำเป็นต้องไปหยุดความคิด จิตใจเราที่เข้าไปกำหนัดที่เข้าไปเพ่ง อยู่กับความคิด จิตเนี้ยเราใช้สติควบคุมได้ว่าเราจะไปเพ่งกับที่ไหน ถ้าเราไปเพ่งกับที่ความคิด ความคิดนั้นก็จะมาปรุงแต่งจิตเรา ถ้าเราเอาสติไปเพ่งอยู่กับลมหายใจ ความคิดที่ไหลน่ะก็ไม่มีความหมายกับเรา ความคิดนั้นจะคิดก็คิดไป ฉันมาเอาสติมาอยู่ที่ลมหายใจ พูดง่ายว่าจะคิดอะไรก็คิดไป ฉันไม่รับรู้ เพราะ จิตตัวรู้เนี่ยมาอยู่ที่ลมหายใจแล้ว ฉะนั้นย้อนกลับมาที่คำถามว่าเราหยุดความคิดได้ไหมนะครับ ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้สติไปจับอยู่ที่ลมหายใจ แล้วทำให้ความคิดนั้นน่ะไม่มีความหมายกับเรา เราก็พ้นทุกข์จากความคิด ความคิดมากคิดน้อยใจคิด คิดทุกข์ทั้งหลายได้นะครับ โดยที่นำจิตเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกนะครับ